ถ้าจะว่ากันตรงๆนะคะ ช่วงเวลาแบบนี้ที่เศรษฐกิจค่อนข้างมึนๆ ตึงๆ อื่นๆกันอยู่เนี่ย มันเป็นโอกาสดีสำหรับการเลือกซื้อบ้านนะคะ โดยเฉพาะผู้บริโภคที่มีความพร้อมค่ะ เราจะเห็นว่าตอนนี้นะโครงการต่างๆ เขาก็จะมีโปรโมชั่น มีเงื่อนไขดีๆ น่าสนใจเยอะเลย อย่างเช่นวันนี้ Home Buyer Hot Deal สวัสดีค่ะ พามาอยู่ที่โครงการ Plex อ่อนนุชวงแหวนค่ะ ซึ่งที่นี่นะบอกเลยว่าเป็นทาวน์โฮม สาม ชั้น อันดับแรกเลยทำเลดีมาก อยู่ติดถนนใหญ่เดินทางสะดวก แล้วก็อันดับที่สองก็คือโปรโมชั่นน่าสนใจด้วยค่ะ ตอนนี้เขามีบ้านทาวน์โฮมเป็นแปลงโปรโมชั่นนะคะ ให้ส่วนลดสูงสุดถึงเท่าไหร่ แปดแสน บาทค่ะ โอ้โห ทำให้ราคาของบ้านโปรโมชั่นเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สี่ล้านหนึ่งแสนกับอีก เก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง ถือว่าราคาดีนะคะ เพราะอย่างแรกเลยทำเลดีไง ติดถนนใหญ่เดินทางง่าย แล้วอย่างที่สองก็คือทาวน์โฮมของที่นี่ หน้ากว้าง ห้า เมตรค่ะ ที่ดินเริ่มต้นเนี่ย สิบเจ็ดจุดห้า ตารางวา แล้วก็พื้นที่ใช้สอยรวมภายในบ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรค่ะ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ มี หนึ่ง ห้องรับแขก แล้วก็มีโรงรถจอดได้ สอง คันสบายๆ แล้วที่ดีงามอีกอย่างหนึ่งสำหรับทาวน์โฮมค่ะ เขาเตรียมไว้ให้ไอ้งานที่ยุ่งยากต่างๆ อย่างเช่น บริเวณโรงรถหน้าบ้าน แล้วก็ลานซักล้างหลังบ้าน ลงเสาเข็มยาวไว้ให้ นี่ไง real asset ค่ะ อะไรที่มันยุ่งยากสำหรับการเพิ่มเติมต่อเติมพื้นที่ในอนาคต ทำไว้ให้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเข้าไปดูบ้านข้างในกัน ว้าว โอ้โห นี่ค่ะ ประตูบ้านให้เป็นบานเลื่อนกระจกเขียวตัดแสงนะคะ ซึ่งข้อดีคือเขาช่วยกรองความร้อน แล้วก็กรองรังสี ยู วี ที่จะเข้ามาภายในบ้าน แต่ว่าขณะเดียวกัน คุณได้แสงสว่าง คุณได้ ความโปร่ง ความโล่งภายในบ้านอย่างเต็มที่เลย รวมถึงการออกแบบพื้นที่ภายในของ Plex อ่อนนุชวงแหวนนะคะ คุณดูนี่ เห็นไหม เขาบอกเลย ซีลิ่งฝ้าเพดานตรงจุดนี้ สองเมตรแปดสิบ นะคะ ส่วนด้านในก็จะขยับลงมานิดนึงเป็น สองเมตรหกสิบ แต่ว่าความสูงทั้งสองส่วนเนี่ยยังไงก็สูงกว่ามาตรฐานบ้านทาวน์โฮมทั่วๆไป มันทำให้การอยู่อาศัยเนี่ยจะมีความโปร่ง มีความสบาย ไม่อึดอัด อ่ะ คุณดู layout สิ เนี่ยพื้นที่ด้านล่างเห็นไหมคะ เป็นห้องโถงเปิดโล่งกว้างๆเลย ซึ่งมันสะดวกสำหรับการทำเป็นพื้นที่ common area ที่ครอบครัวใช้เวลาอยู่ร่วมกัน อ่ะ ด้านหน้าค่ะ โซฟาตัวยาวๆได้นะคะ มีโต๊ะกลางตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น armchair หรือว่าคุณจะเลือกเป็นโซฟารูปตัว L อันนี้แล้วแต่เลย รสนิยมความชอบการ decorate ต่างๆ แล้วแต่เจ้าของบ้าน แต่ส่วนที่เขาเตรียมไว้ให้ ก็คืองานระบบ เห็นไหมคะ ฝั่งนี้สามารถ built-in ชั้นวางทีวี สายแลน fiber optic เตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็รวมถึงที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือห้องเก็บของค่ะ มีห้องเก็บของสองห้องนะคะ นี่ข้างล่าง คือนี่ไง เดินเข้ามาได้เลยนะ เห็นไหม นี่คือข้อดีของการออกแบบค่ะ ใช้พื้นที่ได้ทุกตารางเมตรเลย มีห้องเก็บของมันก็ทำให้เราสามารถเก็บข้าวของที่ไม่ค่อยได้ใช้ มีเป็นที่เป็นทางบ้านก็ไม่รก อ่ะ ทีนี้เข้ามาดูต่อด้านใน ก็แน่นอนค่ะ เป็นพื้นที่ dining หรือว่าโต๊ะอาหาร สี่ที่นั่งวางตรงนี้กำลังสวยๆนะคะ แล้วก็ด้านหลังแล้วก็ด้านข้างเนี่ย คุณสามารถเพิ่มในส่วนของงาน built-in เป็นชั้นวางของหรือว่าจะเป็น pantry เป็นเคาน์เตอร์ครัวสำหรับการเตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆได้ งานระบบมีค่ะ เห็นไหมท่อน้ำทิ้งอยู่ตรงนี้ ท่อน้ำดีอยู่ตรงนี้ทำไว้ให้หมดแล้ว แล้วก็ด้านหลัง โอ้โห นี่ไง โอ้โห ด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าอะไรที่ยากๆ อะไรที่ค่าใช้จ่ายสูงเนี่ย real asset เขาเตรียมไว้ให้หมดนะคะ อย่างที่บอกลงเสาเข็มเรียบร้อย พื้นเทคอนกรีตไว้เลย แล้วคุณสังเกตผนัง เห็นไหมทำไว้ให้แค่หาหลังคาแบบสวยๆ ที่คุณชอบเอามาวางก็จบ รวมถึงรางน้ำมีให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ การ decorate built-in ชุดครัวต่างๆ อันนี้แล้วแต่รสนิยมความชอบนะคะ อะไรที่มันยาก อะไรที่มันค่าใช้จ่ายสูงๆเนี่ย real asset ทำไว้ให้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ไม่ยากด้านนี้ยังมีห้องน้ำของชั้นล่างนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเขาทำไว้ให้เสร็จหมดเลยนะ มีโซนแห้ง มีพื้นที่ shower แยกชัดเจน แล้วก็ในส่วนของ shower เนี่ย มีที่นั่งสำหรับอาบน้ำด้วย เป็น Elder Care ค่ะ เห็นไหมมีผู้สูงอายุก็สามารถอยู่ในทาวน์โฮมหลังนี้ได้ สะดวกสบายโอ้ชอบค่ะ คือนอกจากเป็นช่องแสงให้แสงธรรมชาติผ่านมาที่โถงบันได ยังสามารถเปิดปิดได้ด้วย ระบายอากาศได้ดี เวลาเดินขึ้นลงเนี่ย มันได้ความสะดวก ความรู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้น มันสว่างไง โอ้โหชอบการออกแบบทาวน์โฮมที่นี่ค่ะ บอกแล้วทุกตารางเมตรมีประโยชน์ใช้สอยได้ทั้งหมดเลย นี่ใต้บันไดที่จะขึ้นไปชั้นสาม ห้องเก็บของอีกแล้ว เห็นไหมคะ เดินเข้ามาได้หมดเลย คือโอเคมากๆสำหรับการใช้ประโยชน์ แล้วก็อู้อยากให้มองไปทางนี้อ่ะ โถงบันไดที่เราเดินขึ้นมา นี่เห็นไหมนอกจากแสงธรรมชาติจากด้านล่าง ด้านบน ก็ยังได้แสงธรรมชาติเข้ามาด้วย เออ เดี๋ยวเข้าไปดูว่าเขาทำได้ยังไง ทางนี้ มา ห้องบนชั้นสองนะคะสำหรับทาวน์โฮมของ Plex อ่อนนุชวงแหวน ไอเดียของเขาก็คือทั้งฟลอร์เลยค่ะ ของชั้นสองเนี่ยเป็น Master Bedroom โอ้โห ห้องกว้างๆแบบนี้คุณตกแต่งได้อย่างสนุกสนานเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ที่สำคัญความโปร่ง ความโล่ง ด้านหน้าเห็นไหมคะ หน้าต่างบานใหญ่ๆทั้งนั้น แล้วก็ ceiling ฝ้าเพดาน ตรงส่วนนี้ สองเมตรแปดสิบ โซนด้านหน้า ก็ยิ่งกว้างยิ่งสบาย โอ้โห นี่ วางเตียง king size แนวนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้คุณสังเกตสิ งานระบบเตรียมไว้ให้ พื้นที่เตรียมไว้ให้สำหรับ built-in ชั้นวางทีวี ชั้นวางของ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวจริงๆ แล้วก็ด้านนี้เป็นพื้นที่พิเศษค่ะ เห็นไหม โอ้โหโปร่งมาก คือจะเป็นส่วนของโต๊ะทำงานส่วนตัวก็ได้ หรือจะจัดเป็นมุมนั่งเล่นส่วนตัวใน Master Bedroom ก็ได้ สังเกตดูค่ะ นี่เป็นประตูเลยนะ แต่ว่าออกไม่ได้นะคะ เขาเพิ่มความกว้างของช่องแสงนั่นเอง มีราวกันตกไว้ให้เพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ฝั่งนี้นี่ไง เห็นไหม ช่องแสงทะลุไปจนถึงโถงบันไดที่เราเห็นเมื่อสักครู่นั่นเอง ลงตัวมากอ่ะ โอเค เป็นพื้นที่นั่งเล่นที่สวยเลยแหละ เดี๋ยวไปดูด้านในต่อยังไม่หมดค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังของ Master Bedroom เห็นไหมคะ พื้นที่เนี่ยมองปุ๊บรู้เลย เขาเตรียมไว้สำหรับให้คุณ built in walk in closet ค่ะ แล้วแต่เฟอร์นิเจอร์ ตู้เสื้อผ้าอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะจัดยังไง รสนิยมความชอบไม่เหมือนกัน แต่ว่าสภาพพื้นที่เนี่ยทำได้เลย เนี่ยหน้าต่างรับแสงธรรมชาติ ระบายอากาศก็มี แล้วก็ตรงนี้ก็คือห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom โถงบันไดทางขึ้นชั้นสามก็ดีอีกแล้วค่ะเนี่ยช่องรับแสงตรงชั้นพักมี แล้วก็ข้างบนก็มีอีก เออ นี่คือทาวน์โฮม ไม่ใช่ห้องริมด้วยห้องกลาง แต่ว่าความโปร่งทุกพื้นที่ทุกชั้นเนี่ย ได้เต็มที่เต็มสิบร้อยคะแนนเลย นี่ค่ะ บนชั้น สาม แล้วนะคะ ของ Plex อ่อนนุชวงแหวน layout ข้างบนนี้จัดไว้เป็น สอง ห้องนอนกับ หนึ่ง ห้องน้ำส่วนกลาง คือเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับห้องน้ำทุกห้องในทาวน์โฮมหลังนี้นะคะ นอกจากฟังก์ชันครบ มีส่วนแห้ง มีส่วน shower ที่แยกกันชัดเจนแล้วเนี่ย สุขภัณฑ์ทุกชิ้นทุกห้องเป็นคอตโต้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ดีก็คือนี่ไง ทุกห้องน้ำจะมีหน้าต่างระบายอากาศระบายความชื้นแบบนี้ มันดีมากเลยอ่ะ เออเขาออกแบบทาวน์โฮมได้ลงตัวมากเลยนะ การอยู่อาศัยเนี่ยสบายปลอดโปร่งทุกห้องเลย ไปดู อ่ะทีนี้มาดูห้องนอน ด้านหน้าเป็นห้องนอนที่สองกันแล้วกันนะคะ ก็คือ sizing ห้องกว้างเลยนะ วางเตียงใหญ่ได้เป็น king size ก็ยังได้ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ข้าวของเครื่องใช้อื่นๆเนี่ย จัดวางได้ลงตัวแน่นอนค่ะ งานระบบเช่นเคย เตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ด้านหน้าหน้าต่างระบายอากาศ รับแสงธรรมชาติบานใหญ่ ๆ แบบนี้ โอ้โห ออกแบบได้น่าอยู่ คือทุกห้องด้วยนะ ถ้าคุณเข้ามาดูในบ้านมาตรฐานเนี่ยเขาจะแปะไว้หมดเลย เนี่ยงานระบบ แล้วก็ตรงนี้จุดติดตั้ง Air Condition เตรียมไว้ให้ เห็นไหมคะ ความเป็น flexible plan ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามไลฟ์สไตล์ตามสิ่งที่คุณต้องการนั่นเอง เดี๋ยวไปดูห้องนอนที่ สาม อยู่ด้านหลัง น่าอยู่ไม่แพ้กันค่ะ โอ้โห ก็โอเคนะ ห้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลย แล้วก็ความกว้างลงตัวค่ะสำหรับชุดเฟอร์นิเจอร์ห้องนอน สามจุดห้า ฟุต ลงตัวอยู่แล้วค่ะ แล้วก็อย่างที่บอก flexible plan นั่นหมายถึงว่าปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามที่คุณต้องการ ห้องใดห้องหนึ่งแล้วแต่ค่ะ โอเคมากเลยอ่ะ หน้าต่างบานใหญ่ๆ สว่างโปร่งจริงๆ ทุกห้องเลย อีกหนึ่งความน่าสนใจนะคะของโครงการ Plex อ่อนนุชวงแหวนก็คือ Location ค่ะ อย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรก ตำแหน่งที่ตั้งของโครงการน่าสนใจมากอยู่ติดถนนใหญ่สุขาภิบาล สอง นะคะ ซึ่งถนนเส้นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นย่านยอดนิยมของโซนบางนาเลยนะ เพราะว่าตัวถนนเนี่ยอำนวยความสะดวกได้ดีมากๆ เชื่อมกับคู่ขนานวงแหวนกาญจนาภิเษกซึ่งนั่นหมายความว่าคุณสามารถเดินทางเข้าออกได้สองด้านเลย ด้านแรกก็คือมาจากถนนอ่อนนุชค่ะ ที่สำคัญตรงนั้นแยกอ่อนนุชที่เชื่อมกับสุขาภิบาล สอง เนี่ยอยู่ใกล้มากๆกับทางแยกต่างระดับที่เชื่อมไปถึงมอเตอร์เวย์พระรามเก้า นั่นหมายความว่าการเดินทางเข้าเมือง โอ้โห ง่ายดายสะดวกสบาย หรือจะออกไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ หรือจะไปที่จังหวัดในภาคตะวันออกของประเทศ สะดวกสบายจริงๆ แล้วอีกด้านหนึ่งก็คือเข้าออกจากถนนบางนาตราดค่ะ ทะลุไปตรงนั้นนะ เมกะบางนา โอ้โห เพราะฉะนั้นวันว่างเสาร์อาทิตย์อยากจะ hang out มีให้เลือกทุกแนวค่ะสำหรับที่เมกะบางนา และนอกจากนี้ถ้าไม่อยากออกไปไหนขี้เกียจน่ะ ใช้ชีวิตอยู่ในโครงการได้ไหมอยู่ในบ้านได้ไหม มีค่ะ แก้เบื่อได้เลยนี่พื้นที่ส่วนกลางของโครงการ เขาจัดไว้ให้ครบเลย เขาเรียกว่า Wellness Club ค่ะ มีทั้งสระว่ายน้ำระบบเกลือนะ มีทั้ง fitness room แล้วก็ที่สำคัญมีเครื่องปั่นจักรยานเสมือนจริง ที่เป็นแบบ skill bike ให้ทดลองปั่นกันด้วย โอ้โห สนุกสนานเลยทีเดียวแหละ และนอกจากนี้พื้นที่สวนพักผ่อน outdoor สวยๆ สร้างบรรยากาศดีๆ ในการอยู่อาศัยในโครงการได้อีก การรักษาความปลอดภัยมาตรฐานค่ะรปภกล้อง ซี ซี ที วี ดูแลการเข้าออกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสุดท้ายค่ะ ย้ำนะคะ ตอนนี้ Plex อ่อนนุชวงแหวนมีโปรโมชั่นค่ะ จัดโซนที่อยู่ด้านหน้าโครงการนะ แล้วก็อยู่ติดถนนในโครงการกว้าง สิบสอง เมตร โอ้ ตำแหน่งก็ดีต่างหาก ให้ส่วนลดสูงสุดถึง แปดแสน บาทค่ะ แต่ไม่ใช่ทุกหลังนะ มีจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นใครสนใจรีบเข้ามาเลย เพราะว่าคุณจะได้ทาวน์โฮม สาม ชั้นของที่นี่ ในราคาเริ่มต้นแค่ สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ มี หนึ่ง ห้องรับแขก แล้วก็มีโรงรถจอดรถได้ สอง คัน รวมถึงพื้นที่หน้าบ้าน พื้นที่หลังบ้าน ลงเสาเข็ม รองรับการต่อเติมในอนาคต แล้วก็การก่อสร้างของโครงการเนี่ยเป็น Precast ที่ออกแบบได้ดีมาก อย่างที่เราเห็นทุกพื้นที่ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นชั้น หนึ่ง ชั้น สอง ชั้น สาม ถึงจะไม่ใช่ห้องริม เป็นห้องกลาง แต่ความสว่าง ความปลอดโปร่ง ได้ครบทุกพื้นที่จริงๆ แนะนำเลยค่ะ ถ้ากำลังมองหาบ้านหลังใหม่ในโซนบางนาตราดนะคะ คุณต้องแวะมาดูที่นี่ Plex อ่อนนุชวงแหวน ขอบคุณมากๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ